เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินราคาถูกนะครับ แปลงนี้ราคาไร่ละ 150,000 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นที่ทำเลดีนะครับ อยู่ใกล้แหล่งชุมชนนะครับ มีเนื้อที่ 10 ไร่ครับ 10 ไร่เศษๆนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนส4จนะครับ ปลอดภัยหายห่วงนะครับ มีเสาไฟฟ้าหน้าที่ดินเลยนะครับ ติดถนนสาธารณะติดชุมชนครับ น้ำไฟพร้อม ด้านหลังติดคลองด้วยนะครับ เหมาะทำโคกหนองนาหรือรีสอร์ทนะครับ ห่าง4เลนเพียงแค่ 800 เมตรเท่านั้นนะครับ ห่างอำเภอด่านขุนทด 8 กิโล ห่างกทม 260 กิโลเมตรครับ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายนะครับ จะซื้อไว้เก็บเก็งกำไรก็เหมาะนะครับ หรือจะซื้ออยู่เองก็ได้เลยนะครับ พิกัดนะครับ อยู่บ้านโคกตะคอครับอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับ แปลงนี้ครับ ทำเลดีราคาถูกนะครับ ไร่ละ 150,000 บาทนะครับ มีเนื้อที่ 10 ไร่ 2 งาน 12 ตารางวาครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ จะนัดดูที่หรือจะสอบถามข้อมูลด้านใดก็ติดต่อเข้าไปได้เลยครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเคย ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ